ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ลูกสาวเป้นะครับ มาจากนครพนม นาแกนะครับ คึดฮอดพ่อ คึดฮอดบ้านกกอก คึดฮอดลุงพลป้าแตนนะครับ มา
พ่อจะลืม พ่อจะจื่อหน้าข่อยอยู่บ่
เอ้ย อันความสวยก็ลดลงกว่าเก่าเด้อ
แม่นบ่ ความสวยลดลงบ่พ่อ
ลดลงเด้อ
เฮาต้องกินหยัง
เจ้าบ่ทาครีม เจ้าบ่ใส่ครีมทีวีสกินเด้อ
เจ้าคือฮู้ ข่อยได้อันน่ะค่าคอมตั้งหลายเด้อ เออ นะคะ ข่อยได้ค่าคอมได้ตั้งหลายเด้อ
ทีวีสกินน่ะ
เออ ธรรมดา
ได้แล้วคนปากหวาน
นี่
คนปากหวาน ขนาดตาเฒ่านี่ก็ตาก็ยัง
สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง อันนี้นะ อันน่ะ ถ้าแบบว่า
รักใดตา
ฮะ
ฮะ
รักใดเจ้า
รักใดจังใดแม่
บ่อยากเว้า
เอาเว้าก็สิเป็นหยัง เขาบ่รู้ดอกว่า
ข่อยถ่ายคลิปอยู่
ข่อยถ่ายคลิปก็
ข่อยเซา ข่อยเซาถ่ายคลิป ข่อยยังสิบอกให้ฟัง
เออ ความลับ
มีความลับ ข่อยถ่ายคลิปอยู่
ความลับไม่มีในโลกนี้
ความลับ
เนาะ
ข่อยคึดฮอดเจ้าได้ ข่อยจังมานะ
แม่น แม่น ให้คึดฮอดพ่อแน่ ปากหวานคือกันกับพ่อน่ะ
นั่นแล้วเนาะ
ยามขึ้นไลฟ์เขาแซว โอ้ย ตาชาญ ตาชาญ ตาชาญจะเฒ่าคน ตาชาญ ตาชาญ
อันนี้พ่อ หันเจ้าบ่ทันได้เฒ่านั่น ข่อยเว้าเจ้านี่ผู้สาวตึม เออ เนาะ
น่ะ
อันนี้ก็สิ
ยังแนมเห็นบ่ล่ะ ยังแนมนี่เห็นบ่ล่ะ
แพ้เป้แพ้หยัง
ฮะ
สมมุติพ่อยังหนุ่มแพ้ อันพ่อสิแพ้เป้ ถ้าสมมุติว่าตายังหนุ่มอายุเท่ากันนี่ก็สิแพ้อย่างเดียว
ว่า
ตาแพ้หยัง
ว่าหยัง
ตาแพ้
เขาเว้าข่อย ข่อยเว้าเร็วกว่า
ความเว้าก็บ่แพ้
ข่อยเว้าเร็วเด้ เว้าดัง
บ่เร็วบ่แพ้ พ่อแพ้ตา ตาเป้ ตามีเสน่ห์ ตาสนเลย โอ้ย แพ้เจ้านี่ล่ะ อันผู้ว่า
เงินอยู่ไสวะ
กล้าตกบ่ กล้าตกบ่ เอาน้ำ
โอ้ย เว้าหลาย ขนมฮ้อนยังบ่ได้กินอยู่ โอ้ย ถืกเลข
เงินอยู่ไส
ถืกลอตเตอรี่สามใบ ยังบ่ได้กินขนมฮ้อนมันอยู่
โอ้ย อย่าเลย กินแน่เป้ เป้ มาพี่กะเอาน้ำโค้กมาเลี้ยงแน่เนาะ
เออ น่ะ
เนาะ กินว่ะ กินว่ะ
สองอาชีพเด้อ
ก็ให้ได้ว่าแน่ว่า
สองอาชีพ สิลง
เป้มา
ไม่ใช่
เป้มาก็ได้กินน้ำ
เออ ตาจะลงคลิป ไม่ใช่เป้คนเดิม
ล้มไปแล้ว
พูด
โอ้ โอ้ อย่าไป เมื่อย เมื่อย
มาใหม่นะคะ อาชีพใหม่เด้อ
เออ
ตาชาญตะลึง
โอ้
พ่อจื่อข่อยอยู่บ่ ข่อยลงไปนะ
เออ
มันถือหยังมาวะ ว่า
ว่างงแหละเนาะ งง
มันถือหยังมาวะ เดี๋ยวนะ
ดีใจเนาะ
เอาแม่ไปไสซะ
แม่ไปกอกข้าว ว่าจะฟ้าวกอก ช่วงบ่ายยังกอก หากะตาก
มันสิบ่คันปะโทบ่
คันกะลาวอยากไป ลูกสาวลาวไป
มันบังของลูกข่อยโอ้ย
ใส่ฝนน่ะ
ข่อยก็ได้
ใส่ฝน มื้อเช้าเนี่ยไปตากข้าวกันน่ะแต่ เกี่ยวข้าวมื้อวานสองสามมื้อ
คุณตาก็ โอ้ย เมื่อยครับ มาจอดบังลูกหลาน
หาจะเอาอัน
มี FC มา
ขึ้นลานมื้อวาน ตากมื้อวานนี่ ตากแล้ว มันจักมันสิลดเหลือปานใด เฮาตากแห้งอะนะ ข้าว 200 แต่ว่าสิลดเหลืออยู่
ได้จักสอบ
สิลดเหลืออยู่ประมาณ 100 กว่ากระสอบนี่ละ เพราะว่าเฮาเอารถเกี่ยวนะ
เอาไปขายบ่พ่อ
โอ้ ตากไว้อัน ตากไว้พู้นแหล้ว ยามมันเป็นราคา เดี๋ยวนี้มันบ่เป็น กิโลละ 7 บาทเขาว่า
กิโลละ 7 บาท
เออ
กระสอบหนึ่งมันหลายปานใด
ว้าย กระสอบหนึ่งมันก็เกือบ 30 พู้นแหล้ว 20 25 26 ขึ้น
7 บาท แต่บ้านข่อยเอิ้นเป็นหมื่น
โอ้ เนาะ 4 บาทบ่เหรอ เขาไปขาย
12 อยู่บ้านเนาะ
บ่แม่น 7 บาท 4 บาท 4 บาท จังหวะบ่กล้าขาย
ข้าวมันเข้าหลายต่อหลายเนาะ
บัดนี้
หลังปีใหม่
ถ้าเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมหลายหลายบัดนี้
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่จังขาย
เอ้า แม่นหยัง
ใครอยากได้ลอตเตอรี่ สิโฆษณาลอตเตอรี่ทั้งหมด
เออ แบบมันบ่ผิดกฎหมาย พี่เด้อ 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 มาเอาโชคนำเป้เด้อ มาเอาโชคนำเป้
ยับหาอีพ่อก่อน ยับหาอีพ่อก่อน
มาเอาโชคนำเป้
ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องพี่เป้ขายลอตเตอรี่
เออ เออ
ทักไลน์หาพี่เป้ @pe1919 @pe1919 นะคะ นี่
มีไลน์
ไลน์ไอดีไลน์นะ
เป้ พี่หลวงมาแล้ว เงินเป็นเป้
โอ้ย นวลนะ เอาไปขายให้เราแล้วบางอย่างดิ
เอาไปขาย เอาไป นั่นเราซื้อนาปูนี่
นี่นะคะ นี่
พี่หลวงมาไกล
ทักไลน์หาพี่เป้เด้อค่ะ
เข้าใจว่าใคร พี่หลวงมาไกล
อันนี้บ่แม่น
ไม่ใช่ บ่แม่นเด้อ นี่เด้อคนละคนเด้อ
บ่แม่น
คนละ
คนละคน
อันนี้มา
เราสิไปวัดภูหลวง
แม่น
เห็นแล้วว่าเราสิไปวัดภูหลวง
อันนี้ก็หน่อย อันนี้หน่อย หน่อยมาแต่ ที่จริงแล้ว ข่อยละว่าอายุลาวบ่ทันฮอด 50 ปี
แม่นไผ
นี่ นี่ ผู้นี้ ผู้นี้
51 แล้ว
เอฟซีตา โอ้ย ได้มาเห็นตาก็ดีใจคือกันกับเฮ็ดตัวนี่เนาะ
แม่นบ่
เล่าดิ ว้า ตา ตา อันตาก็ดีใจ ตาก็ดีใจนำ
ได้บ่
ดีใจ ลาวทำงานอยู่กรุงเทพฯ ลาวว่ามีลูกมีเต้า ลาวว่า เออ บ่คือเป้ เป้มีสอง สองคือผู้เดียว
ผู้เดียวอะเด้ผู้ชายเธอ
บ่ โอ้ เออ มีแต่
ซ้ำกับน้ำมนต์นั่นแหละ
เออ
ซ้ำกับน้ำมนต์นั่นแหละ
แม่น แม่น
กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้ว กินแล้ว เบิ่ง
พาไปเบิ่งเอฟซีมาขอเลข เราได้เลขเบอร์ไหนหมดอะ เราย่อขึ้นแล้วพ่อ
เออ เราไปสั่นน่ะ เดี๋ยวเราสิมา
ลอตเตอรี่อยู่พี่แล้วค่ะเด้อ
อันนั้นสิมาซื้อดอก สิบอกให้ลาวซื้อนั่นอยู่
หน่อยเด้อ
เออ
มื้อนี้พ่อกับอีแม่ได้ผู้ละสองชุดแหละ
ได้แล้ว
เนาะ รางวัลที่ 1 เนาะพ่อ
ผู้สร้าง
18 ล้าน
สร้างอนุสาวรีย์ให้น้องชมพู่แน่นอน
เนาะ
ถ้าถืกอีหลี สร้างอีหลี ถ้าถืก
เนาะ หม่องใดพ่อ
โอ้ เห็นว่าเฮ็ดกำแพงไว้นะ
เอาคลิปก่อนเด้อ
พ่อเฮ็ดกำแพงอ้อมเฮือนนี่น่ะ
เห็นเออ นั่นแหละเห็นอยู่
เอาโรงสีออก เอาเล้าข้าวออก มันก็ได้การตัว เนาะ
สวัสดี
คักอยู่เด้ อันสิบ่ได้ถมตื่มบ่พ่อ
โอ้ย กะถมซะก่อนน่ะเนาะ
มันเลิกแท้
คันแม่นถืก คันแม่นได้เนาะ คันแม่นได้เงินก็มันต้อง
บ่ได้ย้านนะพ่อเนาะ ขอให้มันถืกมาก่อน
ขอให้มันถืก
ขอบคุณ
หนึ่ง ขอให้มันถืก สอง ก็ไปหา
จักเราอยู่ประเทศหยัง
ก็ไปหาเจ้าหานาย
เราอยู่ เราชื่อว่า ต้นมะลิ
โอ้ย ต้นมะลิให้กูหัว หนูต้นมะลิอยู่ไทยเฮานี่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
ข้อยว่าเราอยู่เมืองนอก
บ่ ว่าหาแต่มาแต่ภูเก็ต
แม่นบ่
หาแต่มาแต่ภูเก็ต หนูต้นมะลิ เอฟซีประจำพ่อ โอ้ย เอฟซีต้นมะลิ หนูต้นมะลิ
ต้นมะลิ
สิเที่ยวไปเชียงใหม่แน่ ก็สิกลับมากรุงเทพฯแน่ ปีใหม่ออกก็สิไปเชียงใหม่ ว่าหาก็ไป
โอ้ พุ้นน่ะพ่อ เพิ่นเอาอันนั้นมานะผู้ เอาพานหยังผู้ขนลงมาลุ่ม
พานภูมิเขาจะมาไหว้
ถ่ายไปพ่อ
บ่ ข้อยบ่ทันจะฮอด
ก็นั่นถ่ายย่างไปเบิ่ง โอ้ย โอ้ หะเด้
คุยกับเป้ให้มันจบ จุกในคลิปหนึ่ง ขอคลิปหนึ่ง โอ้
ปาดติ
โอ้ บ่ได้เห็นกันเหิง เออ บ่ได้เห็นกันเหิงเลย
ข้อยคึดฮอดเจ้าหรือเจ้าคึดฮอดข้อยเดี๋ยวนี้นะ
อันนำกันน่ะเนาะ เออ คันบ่นำกันมันสิอันนี้
เจ้าอย่าลืมให้แม่เด้อ สองอันน่ะสองสูตร
เออ ก็สิ โอ้ย เหลืออีกนาทีหนึ่ง
เหลือเด้ 8 แล้ว
8 แล้ว
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ครับ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอจบคลิปไปแล้วนะครับ ตาเจอลูกสาวคนโตนะครับ ลูกสาวคนโตนะครับ พี่
อันคือ
โอ้ย โอ้ย หัวล้านคือป้าแตนละ อย่าเปิดหลาย อย่าเปิดหลาย แม่งหลายคนเนี่ย ครับ ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ